สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับครูเบนซ์ วันนี้ครูเบนซ์จะมาสอนเรื่องการคำนวณโดยใช้อัตราส่วนกำไรขั้นต้นค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเรามาดูความหมายของอัตราส่วนกำไรขั้นต้นกันก่อนค่ะ กำไรขั้นต้นคือผลต่างของยอดขายกับราคาทุน เช่น ราคาขาย หนึ่งร้อย บาททุน หกสิบ บาท เราก็จะมีกำไรขั้นต้น สี่สิบ บาทนั่นเอง เรามาดูสูตรอัตรากำไรขั้นต้นกันค่ะ สูตรอัตรากำไรขั้นต้นคือยอดขายหักต้นทุนขายก็จะได้เป็นกำไรขั้นต้น เมื่อเราทราบกำไรขั้นต้นเราก็สามารถทราบอัตรากำไรขั้นต้นได้ ถ้าอยากทราบอัตรากำไรขั้นต้นของยอดขายสูตรก็คือกำไรขั้นต้นคูณหนึ่งร้อยหารยอดขาย ก็จะได้อัตรากำไรขั้นต้นของยอดขาย ถ้าอยากทราบอัตรากำไรขั้นต้นของต้นทุนขายก็เปลี่ยนจากหารยอดขายเป็นหารต้นทุนขาย ก็จะได้อัตรากำไรขั้นต้นของต้นทุนขายค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ร้านกรแก้วมียอดขาย สี่แสน บาท มีต้นทุนขาย สามแสนสองหมื่น บาท เราอยากทราบกำไรขั้นต้นก็นำยอดขายหักกับต้นทุนขาย ก็จะได้เป็นกำไรขั้นต้น แปดหมื่น บาทค่ะ อยากทราบอัตรากำไรขั้นต้นของยอดขายก็นำกำไรขั้นต้นที่เราทราบคือ แปดหมื่น คูณ หนึ่งร้อย หารด้วยยอดขายคือ สี่แสน เราก็จะได้อัตรากำไรขั้นต้นของยอดขายคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากทราบอัตรากำไรขั้นต้นของต้นทุนขายนำกำไรขั้นต้นคือ แปดหมื่น คูณ หนึ่งร้อย หารต้นทุนขายคือ สามแสนสองหมื่น ก็จะได้อัตรากำไรขั้นต้นของต้นทุนขายคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการคำนวณหาอัตราส่วนกำไรขั้นต้น ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟังครูเบนซ์ในวันนี้ ใครยังไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยทิ้งแชทมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูเบนซ์มาตอบค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ